I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back.
อืม
ทันไหม
หมายก็ไม่ต้องหมายไหนหมายหน้าวัดน่ะดิ
<laughs> วันนี้เอาเขาเอาเฉพาะปลาล่าเหยื่อปลาชะโดปลากระสูบปลากระสงสามอย่าง
อ๋อ
ตามมาน้ำขุ่นควักเลย นี่ก็ใหญ่มาไป ตื่น น้ำ ต้องมัด ต้องมัดสายต้องมัดสายดูดิ ต้องเช็คสายหน้าตลอดนะครับถึงจะเป็นวันซ้อมนะครับ ถ้าไม่ชัวร์นะครับเราก็ตัดนะครับบางทีเราไปโดน ปูนบ้างอะไรบ้างนะครับ สายมันได้ใจเลย เรียกขึ้นไปเลยเดี๋ยวพี่เลาะลงไป เดี๋ยวเรียกขึ้นไปนี่เดี๋ยวพี่เลาะลงไปเรื่อยๆ เต็มเลยสายป่ะ เห็นยังเนี่ย เห็นรังแตนยัง
อืมอืม ในบริเวณนี้เด็ดขาด
ขอกล่าวคำต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับกราบสวัสดีนักกีฬาทุกท่านด้วยครับ ปีนี้ถูกจัดเป็นปีที่สองนะครับเนื่องจากว่าปีที่แล้วนักกีฬาทุกท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
ท่านกำนันท่านกำนัน
ปีนี้ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นอีกนะครับ
ไอ้เหี้ย ภาษามืออะไรมึงวะ
เริ่มเริ่มจากก้าวจับก่อนเลยครับ เก้าสีออกเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์ห้าครับ
มึงท่องไว้ใช่ไหม กูท่องเบอร์สองนะ หมดแล้ว
ยังยัง
เบอร์สามครับ
เบอร์สามครับ
มึงท่องไว้เหรอ
เบอร์สองนะครับ โอเคเราได้ลำดับการปล่อยตัวแล้วนะครับ
เราได้สีฟ้าปล่อยตัวเป็นลำดับ สีที่สาม นี่ครับแล้วก็ตอนนี้กำลังลูกทีมกำลังหาเรา สีฟ้าครับสีฟ้า โอ้โห เขียวเขียวเขียวนี่เปล่าโอ้ยสีเขียวอ่ะ เขียวเขียวนี่ฟ้าครับฟ้าไปเลยครับ สีฟ้าเรา
ต้อนรับลูกทีมแล้วก็ประชุมวางแผนนะครับเราแข่งขันกันเป็นทีมนะครับเราแข่งขันกันเป็นทีม
ได้ไหมเราไม่คุยกับใครนะครับเราเราคุยกับพ่อสีเรานะครับยินดีที่ร่วมงานทุกคนครับยินดีครับยินดีครับ ยินดีครับมีมีอยู่นี่ทุกคนแล้วนะครับ นี่ครับ ยินดีทุกคนครับ แล้วเฮียเฮียเขายังไปอยู่สีไหนยังไม่รู้ใช่ไหม ใครถามเนี่ยเราไม่รู้ครับอมลูกอมตีปลาอย่างเดียวครับ โอเคไปเจอกันครับปลาเตรียมเรือเลยเนาะคนที่ขึ้นบนก็ชวนกันมีอะไรแจ้งกันในไลน์กลุ่มครับขอบคุณยินดีทุกคนครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่งขอให้ชัยชนะจงอยู่กับท่านครับ ค่อยๆออกนะครับค่อยๆออกนะครับ
ไปไหนอะข้างบน
ขอให้ชัยชนะจงอยู่กับท่าน โอ้นี่ตั้งคิวรอนะครับ
อืม
เขารู้ไหม
เห็น
วันนี้เขาแข่งตกปลากันครับ
ได้กี่ตัวแล้วคะ
วันนี้ยังเลยครับ
แต่เมื่อเช้าพี่สองคนเขาไล่ตัวมันสโลประมาณสามโล
ที่เนี่ยเหรอ
ไม่รู้ได้มาที่ไหนแต่ผ่านนี่แหละที่ถามเขา
วันนี้เขาแข่งตกเขาแข่งตกปลากันวันนี้
อืม เฮ้ยทำไมวิ่งเฉี่ยวมาอย่างนี้อ่ะ
ฮะ วิ่งทำไม ช่อนใหญ่
ช่อนใหญ่
ฟุกไป ฟุกไป เอาขออนุญาตถ่ายรูปก่อนปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วนะครับแต่สิ่งที่เราตามหาคือชะโดนะ ที่ผมตามหานะชะโดกัดผมไปก่อนหน้านี้นะครับ
ดูรายละเอียดตามกลุ่มครับว่าเอกสารทุกอย่างเหมือนกันไหมนะครับ ตอนที่ท่านตกขึ้นมาได้ขึ้นมาแล้วจะมาเลือกเอาก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าจะได้เป็นการประหยัดเวลาไปด้วยขอให้นักกีฬาทุกท่านลงไปหยิบปลาที่เรือขึ้นมาเพื่อทำการตัดสินเดี๋ยวนี้เลยครับ สิ่งสำคัญที่สุดของแม่น้ำท่าจีนไม่ใช่จำนวนปลานะครับแต่ปลาช่อนอร่อยมาก ปลาช่อนอร่อยมากๆนะครับ
ปลาช่อน
อ้าวผักอ้วนดี
ไป สี่เจ็ดจุดแปดเหรอ สี่เจ็ดจุดเก้าเอ้ย จุดแปด จุดจุดเก้าจุดเก้า
ไปนั่นก็ยาวไป
นี่นะครับ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้านะ
เอาไซส์ปลานะครับไม่ใช่ไซส์อย่าง
ครับ
ฮะ
สี่
อื่น
สี่สิบสี่
สิบเก้า
สี่เจ็ดจุดเก้า ใช่สี่เจ็ดจุดเก้านะพี่ เนี่ยตัวแชมป์ครับ
โอเคสี่สิบเจ็ดจุดเก้า
เบอร์เบอร์อะไรครับนาพร
เบอร์
น้องนพรเบอร์เจ็ดครับน้องนพรเบอร์เจ็ด ปีที่สองครับปีที่สองครับจะได้แชมป์ไหมครับปีที่สองโอ้โห
อ่ามาเลยครับพี่เดี๋ยว หนึ่ง
นี่มันดาบชัดๆนะครับยังไม่ถึงจ่านี่มันดาบชัดๆเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องการดูก่อนนี่มันมีดปอกแตงโมหรือปลาช่อน
สี่สิบเก้าสี่สิบแปดจุดเก้า
โอ้โหตายเลยครับ นี่ติดดาบเลยครับเนี่ย สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ผมปิดรับปลาช่อนนะครับเดี๋ยวจะตัดสินจากลำดับการวัด
หนึ่งเก้าจุดเจ็ดสี่สิบสี่สิบจุดห้าสี่สิบจุดหกสี่สิบเจ็ด สี่สิบสองจุดห้าสี่สิบสองจุดเจ็ด สี่สิบสามสี่สิบสามจุดห้าสี่สิบห้าจุดสาม สี่สิบห้าจุดหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดจุดเก้าสี่สิบแปดจุดสองห้าสิบเอ็ดจุดห้าห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าสิบสอง
ครับโอเค
ใหญ่สุดคือห้าสิบสองครับ
ปลาช่อนใหญ่สุดตอนนี้ห้าสิบสองเซนนะครับแต่อาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้เขาไม่ได้หยิบมานะครับแต่ในกระดานตอนนี้นะครับคือห้าสิบสองเซนนะครับ
ของหมายเลขห่นึ่งเจ็ดเก้า
เอ อ เฮียนพรนะครับเฮียด้องนะครับตรวจสอบนะครับว่าการเรียงลำดับถูกต้องนะครับ ผมขอ อ่านหลักเกณฑ์การตัดสินนะครับ ปลาช่อนให้ปลาตัวที่เป็นลำดับที่เก้าเป็นผู้ชนะเลิศโดยเริ่มนับจากปลาตัวที่ยาวที่สุดเป็นตัวแรกของการนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหมายเลขสิบเอ็ดครับสี่สิบสามจุดห้า
อ้าว เราได้แชมป์ปลาช่อนปีนี้นะครับ เจ้าปูนะครับเจ้าปูนะครับเห็นครับตั้งแต่เช้าครับออฟรูทเลน ต้นไทรสะพานภูแก้ว
มันได้นะ เออ
วันนี้เร็ว เร็วลูก
มึงไปวัดยัง
หาวัดแล้ว
ได้เท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ดจุดห้าแม่งเล็กกว่าปลาช่อนอีก
อ้าวจานคิงสวัสดีครับจานคิงครับ
แต่ผมมีปลามาชั่งนะครับมีปลาชะโด
ถ้าต่างตำแหน่งตรงกลางมีจำนวนปลาสองตัวให้เปลี่ยนเป็นปลาลำดับที่สี่โดยเริ่มนับจากปลาชะโดตัวที่ยาวที่สุด เป็นลำดับแรก
หนึ่งสองสามสี่หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับ
สอง
โอ้โห
เพิ่งเดินมาถามเมื่อกี้เลย
เพิ่งถามเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ ว่าลืม
หยิบมาท่านใดที่ได้ปลากระสูบหยิบมาครับ แล้วก็น้องเดี๋ยวพี่ทำแบบนี้ส่งให้แล้ว
ครับนะครับครับนะ
ครับ
ดอทเอาลงเลยเอาลงเลย
ปลาช่อนใหญ่นะครับ
ครับ
ต่อไปนะครับเป็นรางวัลนะครับ
ครับเดี๋ยวขอมองกล้องนี้นะครับ
เนี่ยพอหน้าออกออกไปใช่ไหมตัวนี้ผมเข้าไป
เอาละครับ staff นะครับนับจำนวนเดี๋ยวนี้ครับ
สีฟ้า
staff แบ่งทีมนับนะครับ staff แบ่งทีมนับนะครับ
สีฟ้าครับสีฟ้า
staff แบ่งทีมนับนะครับ
เฮ้ย
นี่มาสีฟ้าไหมคะ
นี่สีฟ้านี่
ฟ้าครับ
ค่ะ
ฟ้าพี่มาเทปากเทเลย
มีอีกไหมครับ
เอสามอยู่ไหนเนี่ย
แม่นั่งกินเหล้าอยู่ไหนไหน
ครับแบ่งทีมนับเลยนะครับ
หายากแล้วปลาช่อนถ้าหาปลาช่อนได้เลย
เอาละครับหลังจากนับเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนับเสร็จแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ที่เยอะที่สุดอย่าเพิ่งเก็บนะครับเดี๋ยวจะให้สีอื่นเข้าไปตรวจสอบ อีกครั้ง
ที่ไหนครับ
กับปลาชะโดเล็กที่สุดครับ
โอเค
ไม่จำกัดว่าจะเล็กของมอบรางวัลนี้นะครับฝากเฮียหนึ่งนครปฐมไปแล้วกันนะครับฝาก เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพี่ชัย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับขอกลางทางก่อนนะครับ อ่าขยิ้มเลยนะครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะสุดท้ายปิดแมตช์ครับของใครครับ เปอร์เซียครับเปอร์ก็ยืดเยื้อมาพอสมควรแล้ว งานท่าจีน Snake head classic จัดมาเป็นครั้งที่สองนะครับผมขอยืนยันนะครับงานนี้ไม่ใช่งานของใครนะครับไม่ใช่งานของผมไม่ใช่งานของใครคนใดคนหนึ่งครับแต่มันเป็นงานของพวกเราทุกๆคนครับทีม staff นะครับทุกคนนะเราวางแผนมาห้าเดือนนะครับสำหรับการแข่งขันสำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เราพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้นักกีฬาทุกๆท่านในการนำเรือขึ้นนำเรือลงจอดเรือรับเรือเราพยายามบริการทุกอย่างเต็มที่พยายามทำให้งานออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดมีเอกลักษณ์ที่สุด และมีแรงจูงใจมากที่สุดในการกลับมาหากันอีกครั้งนะครับ เป็นงานที่ไม่มีเงินรางวัลเป็นงานที่กฎกติกาไม่มีใครรับทราบสิ่งที่ผมดีใจที่สุดคือทุกๆท่านมารวมกันโดยที่ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยสักกะบาทเดียววันที่บุคคลที่มีชื่อเสียง มันคือวันที่คนที่เราเคยดูเขาใน YouTube มันคือวันหนึ่งที่เราเป็นนักกีฬาตกปลาที่เราเคยมองเห็นเขาเราเคยดูเขา เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราอยู่จุดไหน ไกลเขาแค่ไหนห่างเขามากไหม มันเป็นวันที่ เราเป็นคนธรรมดากับดาวบนฟ้าได้มากินข้าวร่วมกันได้มาเจอกันได้มาอยู่ทีมเดียวกันทำเพื่อกันแข่งขันกันประชันกันผมอยากให้ทุกๆปีทุกๆคนกลับไปไต่ตองว่าเฮ้ยวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราเป็นแบบนี้แล้วปีหน้าเราคิดค้นค้นหาพัฒนาต่อยอดและเอาทุกอย่างมาเล่นกันที่นี่ใหม่ปีหน้าพบกันกับไอเดียใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆที่จะกลับมาค้นหาปลาที่นี่ปีหน้ามาเจอกันพร้อมกับไอเดียใหม่ๆความคิดใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆแล้วเรามาสนุกร่วมกันอีกเราผิดพลาดตรงไหนประการใดสำหรับทีมสตาฟและผมและผู้จัดงานขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับแล้วพบกันปีหน้าครับสวัสดีครับ
ครับยังไงครับก่อนที่เราจะจากกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ งานแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับผมขอ ให้คณะกรรมการทุกท่านนะครับยืนรวมกันนะครับยืนรวมกันแล้วถ่ายรูป เพื่อเป็นสักขีพยานในการจัดการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ ของแม่น้ำท่าจีน นะครับรวมกันเลยนะครับรวมกันเลยครับทุกคนนะครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees.